ถ้าเกิดเรารู้สึกพอใจกับไขมันแล้วไม่ได้ต้องการลดไขมันไปมากกว่านี้แล้วและก็ไม่ต้องการจะเพิ่มอะไรแล้วเราสามารถที่จะกินเข้ากับค่า TDEE ได้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเรากินเท่าค่าการเผาผลาญของเราเนี่ยเราจะไม่อ้วนขึ้นและก็จะไม่ผอมลงอย่างแน่นอนนะครับผม เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TooM Style นะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงถ้าเกิดเราเนี่ยไม่อยากกลับไปอ้วนอีกแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงดีนะครับผมซึ่งในคำว่าไม่อยากกลับไปอ้วนอีกเนี่ยมันหมายความว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยอ้วนมาก่อนแล้วเราก็ลดน้ำหนักลดไขมันจนผอมหรือได้หุ่นที่ต้องการแล้วแล้วเราไม่อยากที่จะกลับไปอ้วนอีกหรือไม่อยากที่จะมีไขมันเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งสิ่งที่เราต้องทำนะครับคือเราควรที่จะทำประมาณตอนแรกที่เราลดไขมันอยู่เลยนั่นเองนะครับเราทำอะไรบ้างเรามีการออกกำลังกายมีการควบคุมอาหารสองอย่างนี้คือปัจจัยสำคัญมากๆที่ทำให้เราเนี่ยลดไขมันได้และยังเป็นปัจจัยหลักที่จะทำให้เราเนี่ยไม่อ้วนขึ้นนั่นเองนะครับผมเรามาพูดถึงเรื่องแรกก่อนนั่นคือเรื่องของการออกกำลังกายครับผมตอนที่เราลดไขมันอยู่เนี่ยเราออกกำลังกายเป็น weight training แล้วก็มีการ cardio กันด้วยซึ่งตอนที่เราออกกำลังกายอยู่นั้นนะเราเนี่ยมีการทำให้มวลกล้ามเราพัฒนามากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นระบบเผาผลาญของเราเนี่ยมันจะดีมากขึ้นนะครับทำให้กล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยกระชับมากขึ้นรวมถึงทำให้การใช้พลังงานในแต่ละวันของเราสูงขึ้นด้วยเนื่องจากเรามีการออกกำลังกายรวมถึงการ cardio การ cardio ก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยมีการใช้พลังงานในแต่ละวันเนี่ยสูงขึ้นเข้าไปอีกเพราะงั้นถ้าเกิดเราหุ่นดีแล้วและเราหยุดการออกกำลังกายทุกสิ่งไปเลยเนี่ยมันหมายความว่าระบบเผาผลาญของเรามันก็จะต่ำลงและก็อีกอย่างเมื่อเราไม่ได้เล่นเวทเนี่ยมวลกล้ามเราก็จะเสียไปเสียไปเรื่อยแต่ถ้าเกิดเรายังคงกินเหมือนเดิมกินไม่ได้ควบคุมอาหารมันก็ทำให้เรากลับไปอ้วนได้ง่ายมากขึ้นถึงแม้เราจะกินเท่าเดิมก็ตามเรานึกภาพนะครับตอนแรกเราเนี่ยมีการเผาผลาญประมาณ สองพัน แคลอรี่แล้วเราหยุดออกกำลังกายไปเลยแคลอรี่ที่เราใช้ในแต่ละวันเนี่ยก็อาจจะหายไปประมาณสักห้าร้อยแคลอรี่ต่อวันแต่เรายังคงกินเหมือนเดิมคือกินประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย แคลอรี่ซึ่งมันน้อยกว่าเมื่อก่อนที่เราสามารถใช้ในการลดไขมันได้แต่มันมากกว่าปัจจุบันเนื่องจากเราไม่ได้ออกกำลังกายแล้วแน่นอนครับถ้าเกิดเราทำแบบนี้น้ำหนักเราก็จะเพิ่มขึ้นไขมันเราก็จะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเพราะงั้นตอนเราหุ่นดีแล้วยังไงก็ต้องออกกำลังกายอยู่นั่นเองนะครับการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทำให้หุ่นเราดีตลอดเวลาสุขภาพเราก็ดีตลอดเวลาอีกเช่นกันนะครับผมแต่ในตอนที่เราลดไขมันอยู่นั้นเนี่ยอาจจะมีการออกกำลังกายที่ค่อนข้างที่จะหนักนั่นเองบางคนอาจจะออกกำลังกายถึงหกวันต่อสัปดาห์คือเล่นเวทหกวันต่อสัปดาห์หรือห้าวันต่อสัปดาห์ซึ่งเราค่อนข้างที่จะทำมันอย่างเข้มข้นนั่นเองแต่เมื่อเราลดได้สำเร็จแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นแบบเข้มข้นเหมือนเมื่อก่อนก็ได้นะครับผมแต่มันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลด้วยนะบางคนก็รู้สึกชอบการออกกำลังกายเขาก็ยังสามารถที่จะทำได้อยู่นะหกวันห้าวันต่อสัปดาห์แล้วแต่นะเนื่องจากชอบเราก็จะไม่มีปัญหาตรงนี้แต่บางคนเนี่ยไม่ได้ชอบการออกกำลังกายขนาดนั้นที่ทำทำไปเนี่ยเพราะว่าอยากที่จะหุ่นดีขึ้นหรือลดไขมันได้นั่นเองแต่ เมื่อคุณลดสำเร็จได้เนี่ยเราก็ยังคงต้องออกกำลังกายอยู่ ซึ่งผมแนะนำว่าเราก็สามารถที่จะลดปริมาณ หรือว่าจำนวนวันในการออกกำลังกายเนี่ยลงได้นั่นเองจากตอนนี้เราอาจจะออกกำลังกายถึง ห้า วันหรือ หก วันต่อสัปดาห์เนี่ยเราจะลดเหลือเพียง สาม หรือ สี่ วันต่อสัปดาห์ก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยต้องออกประมาณ สาม วันต่อสัปดาห์ในส่วนของการเล่น weight training นั่นเอง เพื่อที่จะให้เราเนี่ยรักษามวลกล้ามได้ทำให้ระบบเผาผลาญเราเนี่ยมันดีขึ้นได้นะครับกล้ามเนื้อต่างๆกระชับใช้พลังงานเท่าเดิมทำให้เราสามารถที่จะกินได้เยอะมากขึ้น หรือว่ากินเท่าเดิมแล้วไม่อ้วนขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปอีกอย่างหนึ่งข้อที่สองนั่นคือเรื่องของการ cardio นะครับผมคนที่ลดไขมันส่วนมากจะชอบการ cardio กันเป็นชีวิตจิตใจนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยลดไขมันได้เร็วขึ้นลดน้ำหนักได้รวดเร็วมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ลดไขมันอยู่เราจะ cardio ค่อนข้างหนัก บางคนอาจจะทำแบบทุกวัน เจ็ด วันเลยวันละชั่วโมง สอง ชั่วโมงบ้างนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราลดสำเร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะลดปริมาณการ cardio ลงได้เยอะมากๆเลยนะครับอาจจะลดการ cardio ลงมาเหลือแค่ สอง วันหรือ สาม วันต่อสัปดาห์ก็ได้นะวันละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที เพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยยังคงมีการใช้พลังงานอยู่นะครับผมและก็ทำให้ระบบหัวใจของเรานั้นแข็งแรงขึ้นการ blood flow ของเลือดต่างๆ ที่เอาไปเลี้ยงร่างกายเนี่ยมันยังคงดีและสม่ำเสมอเหมือนเดิมก่อนหน้านี้ที่เรา cardio หนักๆเนี่ยเพื่อให้เผาผลาญเยอะๆเพื่อจะลดไขมันได้รวดเร็วนะผมแต่เมื่อเราลดสำเร็จแล้วเนี่ยมันไม่ต้องทำเข้มข้นขนาดนั้นแล้ว เว้นแต่เราจะชอบการ cardio นั่นเองเราก็ทำมันได้อย่างปกติตามที่เราชอบ แต่ถ้าเกิดคนไม่ค่อยชอบ ก็เหมือนที่ผมบอกลดมันลงมานะผมเช่นตัวผมเนี่ยผมก็ยังมีการทำ cardio อยู่แต่ทำน้อยมากๆ แค่ประมาณ สอง ครั้งถึง สาม ครั้งต่อสัปดาห์ แต่ละครั้งเนี่ยอยู่แค่ประมาณ สามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมง ก็แล้วแต่ตามความชอบหรือว่าตามกิจกรรมที่ผมไปทำอย่างเช่นผมเตะบอลเดินบ้าง วิ่งบ้างหรือว่าทำ เอช ไอ ที เล่นๆบ้างอะไรแบบนี้นะไม่ได้ไปจริงจังกับมันมากเลยเนื่องจากเราได้หุ่นที่เราชอบแล้วนะครับส่วนต่อไปปัจจัยที่ สาม นั่นคือเรื่องของอาหารนะครับผมอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแบบสุดๆนะครับผมต่อให้เราออกกำลังกายดีแค่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดเราไม่ควบคุมอาหารกินน้อยจนเกินไป หรือกินมากจนเกินไป แน่นอนว่ามันจะทำให้เราเนี่ยอ้วนขึ้นในกรณีที่เรากินเยอะเกินไป และในกรณีที่เรากินน้อยเกินไปเนี่ยมันทำให้ร่างกายเนี่ยเก็บไขมันไม่ค่อยใช้ไขมันไปไหนคือไขมันยังคงอยู่เหมือนเดิมหรือเพิ่มขึ้นอีกและทำให้เราเนี่ยเสียมวลกล้ามไปอีกด้วยนะครับเพราะงั้นเรายังคงควบคุมการกินอยู่ แต่ไม่ต้องควบคุมหนักเหมือนตอนที่เราลดอยู่แล้วนะครับผมตอนที่เราลดไขมันอยู่นะครับเราจำเป็นที่ต้องกินให้ต่ำกว่าค่า TDEE และก็มากกว่าค่า BMR อยู่ประมาณสัก สองร้อยถึงห้าร้อย แคลอรี่ก็แล้วแต่บุคคลนะครับผมเพื่อที่จะใช้ในการลดไขมันลงมานะครับผมและเมื่อเราลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องกินต่ำกว่าค่า ที ดี มากขนาดนั้นแล้วนะครับผมถ้าเกิดเราเนี่ยรู้สึกว่าเรายังมีไขมันในร่างกายอยู่ประมาณหนึ่งผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยกินต่ำกว่าค่า TDEE อยู่แต่กินต่ำกว่าน้อยๆเลยสักหนึ่งร้อยหรือสองร้อยก็พอนะครับผมเพื่อที่จะให้ร่างกายยังคงใช้ไขมันอยู่นิดๆหน่อยๆแต่ ไม่ให้ไขมันเพิ่มขึ้นและอีกอย่างหนึ่งคือยังคงรักษามวลกล้ามได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับผมแต่ในกรณีหนึ่งถ้าเกิดเรารู้สึกพอใจกับไขมันแล้วไม่ได้ต้องการลดไขมันไปมากกว่านี้แล้วและก็ไม่ต้องการจะเพิ่มอะไรแล้วเราสามารถที่จะกินเข้ากับค่า TDEE ได้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเรากินเท่าค่าการเผาผลาญเราเนี่ยเราจะไม่อ้วนขึ้นและก็จะไม่ผอมลงอย่างแน่นอนนะครับผมแต่เมื่อเราลดเสร็จนะครับก็ให้เราคงพฤติกรรมนั้นเอาไว้นะครับผมพยายามกินอาหารที่ดีให้ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และอาหารที่เราอยากจะกินเนี่ยก็กินได้บ้างอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ด้วยเพื่อให้สุขภาพเราแข็งแรงร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็หุ่นเราเนี่ยจะดีมากๆอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับผมผมก็ใช้การปฏิบัติประมาณนี้นะผมคือยังคงต้องออกกำลังกายอยู่โดยเฉพาะ weight training ต้องทำอยู่ประมาณ สามถึงหก วันต่อสัปดาห์แต่อาจจะไม่ต้องเข้มข้นมากแล้วนะเว้นแต่คุณมีเป้าหมายใหม่ก็ทำตามเป้าหมายที่ต้องการเนี่ยต่อไปเรื่อยๆนะผมส่วนการ cardio แนะนำให้ลดการ cardio ลงจากเมื่อก่อนลงได้เยอะๆเลยนะผมเหลือแค่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ครั้งละ สามสิบ นาทีก็เพียงพอแต่ถ้าเกิดคนที่ชอบทำไปเลยครับทำตามที่เราชอบนั่นเองปัจจัยสุดท้ายนั่นคือเรื่องของการกินต้องกินให้เพียงพอนะผมไม่น้อยจนเกินไปและก็ไม่มากจนเกินไปเท่ากับค่า ที ดี ได้จะไม่อ้วนและก็ไม่ผอมลงหรือถ้าเกิดคนที่ยังมีไขมันอยู่ก็กินให้น้อยกว่าค่า ที ดี นิดหน่อยเพื่อที่ยังลดไขมันได้อยู่เล็กน้อยและรักษามวลกล้ามได้รักษาหุ่นที่ดีได้อย่างต่อเนื่องเพื่อนๆก็เอาไปปฏิบัติกันนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะกลับไปอ้วนอีกแล้วนั่นเองนะครับก็ตอนนี้ผมขอบคุณทุกคนที่รับชมตามฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเจอกันต่อไปครับบ๊ายบาย